And I feel just like I'm living someone else's life.
บ้านอิ่มสุข นาดี สัมผัสชีวิตในสังคมมี ระดับบ้านเดี่ยวหรูหราในราคาที่คุณยิ้มได้
It's like I just stepped outside when everything was going right.
แบบบ้านพูนสุขและแบบบ้านเติมสุข โดดเด่น สวยงามด้วยการออกแบบทางสถาปัตยกรรม
And I knew just why you
บนที่ดินเริ่มต้นที่ ห้าสิบแปด ตารางวา ราคาเริ่มต้นเพียง สามจุดหนึ่งเก้าล้านบาท
This was not your dream,
ตัดสินใจวันนี้ รับส่วนลดและโปรโมชั่นที่คุณพอใจพิเศษหากคุณได้ยินได้ฟังข้อมูลจากทางรายการ
but you always believed in
รับส่วนลดสุดพิเศษและพิเศษสุดถึง
Another winter
ห้าหมื่น บาท บ้านอิ่มสุข นาดี ทางออกไปหนองบัวลำพู ทางเข้าสวนสนรีสอร์ท ตำบลนาดี จังหวัดอุดรธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ บ้านอิ่มสุข นาดี สัมผัสชีวิตในสังคมมีระดับ บ้านเดี่ยวหรูหราในราคาที่คุณยิ้มได้
Let me go home. I'm just too far from where you are. I wanna come home.